เบนซ์เรซซิ่งนะคะ อดีตสามีของแพทณปภานะ ล่าสุดเบนซ์เรซซิ่งที่เจอคดีไปซิ่งไปแว้นบนท้องถนน แม้ว่าเจ้าตัวบอกว่าฉันไม่ได้แว้นไม่ได้ซิ่งเพียงแค่นัดหมายเพื่อนมากินข้าวแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมา แล้วตำรวจก็บอกว่าไปแว้นไปซิ่งซึ่งเบนซ์ก็ปฏิเสธไม่ได้ไปซิ่ง แต่อาจจะผิดเข้าช่องทางด่วนนะผิดเข้าใจอย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ ศาลอาญารัชดามีคำสั่งเพิกถอนการประกันตัวเบนซ์เรซซิ่งแล้วนะคะ เบนซ์เรซซิ่งก็คือนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชอดีตสามีของแพทย์ณปภานักแสดงแล้วก็พิธีกรชื่อดัง โดยศาลอาญารัชดาได้ระบุว่า เนื่องจากว่าเบนซ์เรซซิ่งมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จนตำรวจแจ้งข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินผิดเงื่อนไขที่ศาลเคยให้ประกันตัว ดังนั้นเบนซ์เรซซิ่งต้องกลับเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ มีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ซึ่งที่ผ่านมาเบนซ์เรซซิ่งถูกศาลชั้นต้นสั่งจำคุกแปดปีในคดีฟอกเงิน เป็นคดีฟอกเงินจากนักค้ายาเสพติดเครือข่ายไซสนะนะแต่เจ้าตัวยื่นขอสู้ในชั้นอุทธรณ์วางหลักทรัพย์ประกันตัวสู้คดีวงเงินหนึ่งล้านบาทซึ่งก็ได้รับการประกันตัวออกไป แต่เบนซ์เรซซิ่งต้องสวมใส่กำไล อี เอ็ม ต่อมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เบนซ์เรซซิ่งทำเรื่องขอปลดกำไล อี เอ็ม เพราะว่าเธอมีปัญหาในการสวมแต่เธอยอมจ่ายเงินไปอ่ะก็มีการปลดกำไล อี เอ็ม กระทั่งมาล่าสุดเบนซ์เรซซิ่งถูกควบคุมตัวข้อหาไปซิ่งบนท้องถนนนะคะ แล้วก็นัดให้มารายงานตัวก็ไม่มา นั่นแหละค่ะถือว่าทำผิดล่าสุดตำรวจสน.ทุ่งสองห้อง ก็เลยควบคุมตัวเบนซ์เรซซิ่งกับมอเตอร์ไซค์ที่ยึดได้ แล้วก็นะล่าสุดก็บอกว่าเบนซ์เรซซิ่งผิดข้อหาพรกฉุกเฉินแล้วก็ผิดพรบจราจรแล้วก็ล่าสุดศาลอาญารัชดาเมื่อวานนี้ก็ประกาศไปแล้วนะว่าเบนซ์เรซซิ่งเนี่ยทำผิดนะเพราะฉะนั้นจะไม่ให้มีการประกันตัวแล้วให้กลับเข้าคุกต่อไป เบนซ์เรซซิ่งตอนนี้เดินคอตกนะคะ เดินคอตกกลับเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ มีผลตั้งแต่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วมีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะเมื่อวานนี้เบนซ์เรซซิ่งนะคะต้องถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพต่อไปแล้วจ้า เนี่ยละค่ะอ่ะนี่ก็บรรยากาศนะบรรยากาศเมื่อวานนี้เบนซ์เรซซิ่งหน้าตาค่อนข้างเครียดแม้ว่าสวมหน้ากากแต่เห็นจากแววตารู้เลยว่าค่อนข้างเครียดนะออกมาจากศาลอาญารัชดาหลังจากศาลบอกว่าไม่ให้ประกันตัวแล้วให้เข้าสังเตต่อไปนะคะอันนี้คือเรื่องราวของเบนซ์เรซซิ่งค่ะ